สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang tv Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาแจก ไอ ดี ร้านกระเป๋าในเกมซากุระนะคะ ซึ่งเราหามาได้ทั้งหมดสอง ไอ ดี นะคะทุกคน ที่จริงก็แบบอยากเอาประมาณแบบสี่ ไอ ดี อะไรอย่างนี้ แต่มันหาได้แค่สอง ไอ ดี นะคะ คือหายากมาก อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่ามี ไอ ดี ไหนกันบ้าง มาดู ไอ ดี แรกกันเลยค่ะทุกคน นี่คือ ไอ ดี แรกนะ เดี๋ยวเราทิ้งไว้ในคอมเมนต์ทั้งสอง ไอ ดี เลยนะคะ อ่ะ ชื่อว่าร้านขายกระเป๋านะคะทุกคน ใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสอง ชิ้นนะ อ่ะ พอเข้าปุ๊บก็จะวาร์ปมาให้ตรงนี้เลย แล้วก็เดินไปอีกนิดนึง อ่ะ ก็จะเป็นตรงนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามารีวิวจากข้างหน้าก่อนเลย ชื่อร้านชื่อว่าร้านขายกระเป๋าชาแนลนะคะ ก็คือเป็นยี่ห้อที่แพงแล้วก็ดังมากๆเลยนะคะทุกคน อ่า หน้าร้านก็จะมีเป็นเก้าอี้ตรงนี้นะคะ เป็นเก้าอี้สองตัวนะหน้าร้าน คือเป็นแบบกระเป๋าชาแนลนี่จะเป็นกระเป๋าแบบว่าแพงแล้วแบบเป็นหมื่น ถ้าเป็นแบบราคาถูกๆสุด ถ้าถูกสุดเนี่ยก็จะเป็นแบบหลักหมื่นเนาะ อ่า ถ้าแบบลง ถ้าขึ้นมาเรื่อยๆก็เป็น ก็เป็นแบบเป็นแสนๆอะไรอย่างงี้นะคะทุกคน ร้านนี้คือแบบเราชอบตรงสีมาก เพราะว่าเราเป็นคนที่แบบชอบลายหินอ่อนอะไรอย่างงี้ แล้วคือร้านเขาก็ตกแต่งด้วยสีหินอ่อนนะคะ ก็แบบเป็นสีขาวอะไรอย่างงี้ คือสวยมาก แบบมันดูหรูหราเนาะ แบบสีขาวอะไรเงี้ย คือร้านนี้ก็ตกแต่งด้วยเป็นสีขาวหินอ่อนนะคะทุกคน ประมาณนี้เลย ก็มีปัดมา อ่า เปิดมาก็จะเป็นแคชเชียร์คิดเงินนะคะ ด้านต่อมาก็จะเป็นป้ายนะ เขียนว่าชาแนลก็คือยี่ห้อกระเป๋า ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นมุมนั่งของลูกค้านะคะ คือแบบเก้าอี้สีแดงแรงฤทธิ์มาก ส่งผลถึงแบบความรวยอะไรอย่างนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบตู้โชว์กระเป๋านะ ก็เป็นแบบกระเป๋าต่างๆนะคะทุกคน คืออ่าแล้วมันจับได้จริงนะทุกคน แต่ว่าต้องเข้าพยายามเข้าไปใกล้ๆอ่ะ แล้วมันก็จะมีแบบว่าเป็นปุ่มขึ้นมาให้เรากดเนาะ มันก็ถือกระเป๋าได้ ถึงถือกระเป๋าได้ก็จริง แต่เวลาเอากลับเข้าไปในตู้เนี่ย มันจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะทุกคน คือมันจะแบบวางแบบระเกะระกะมาก อ่ะ เดี๋ยวเราทำให้ดูนะ เห็นไหม พอเราเอากระเป๋าเสร็จปุ๊บ พอจะวางเนี่ย มันจะไม่กลับไปเหมือนเดิมนะทุกคน คือมันจะไปวางอยู่บนพื้นนะ อ่ะ ก็เป็นประมาณนี้นะ มีอีกไหม ก็มีอีกนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองจับกระเป๋าชมพูกัน เห็นไหม กระเป๋านี้คือแบบดูแบบแบรนด์เนมมากนะคะ อ่ะ ก็มีหลายกระเป๋าเลย แต่คือหลักๆที่เราเห็นมาเนี่ย คือกระเป๋าโซนด้านล่างนี่คือจับได้นะ แต่ว่าแบบกระเป๋าด้านบนเนี่ยคือจับได้เหมือนกันแหละ แต่แค่แบบว่ามันจับไม่ได้อะ มัน มันอยู่สูงอะ มันก็เลยแบบจับไม่ได้นะ อ่านี่ก็คือตู้โชว์กระเป๋านะคะ อันนี้ตู้ที่หนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาดูอีกตู้หนึ่งว่ามีอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวคือ เป็นการที่จะจับกระเป๋าสู้ชีวิตมาก มันจับกระเป๋าไม่ได้นะ มันจับได้แค่ด้านล่างนะคะทุกคน อ่าก็สวยนะคะ อ่านี่ก็คือตู้ที่สองแล้วเรารีวิวมาแล้ว ตอนนี้ร้านพังหมดแล้ว เพราะว่าเราฝีมือเราเองนะคะทุกคน เออกระเป๋าสีม่วงสวยมาก อ่ะส่วนถัดมาอันนี้ไม่ใช่ตู้นะ แต่เป็นแบบว่า เหมือนเป็นหิ้งพระอยู่นะ แบบสีเนี่ยเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะแล้วตรงนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็น อ่า เป็นมุมกระเป๋าลดราคานะคะ ก็คือลดไปครึ่งนึงเลย ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน เออเนาะ จากแบบสองแสนลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือแสนหนึ่งอะไรอย่างนี้ ราคาดีมากนะคะ ประมาณนี้เลย ตกแต่ง อ่า สรุปแล้วคือร้านนี้ก็เป็นร้านสไตล์สวยหรูหรานะคะ เป็นร้านสีหินอ่อนนะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดู ไอ ดี ร้านกระเป๋า ไอ ดี ที่สองกันเลยค่ะทุกคน ส่วนร้าน ไอ ดี ที่สอง ร้านสุดท้ายในคลิปนี้นะคะ ก็เป็นร้านนี้เลย ไปดูกัน ชื่อว่าร้านกระเป๋านะคะทุกคน เข้าไปเลย ใช้สิ่งก่อสร้างทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ชิ้นนะคะ ก็น่าจะถ้าจำได้ก็คือน่าจะใช้ของเยอะกว่าร้านแรกนะ อ่ะ เยอะไม่เยอะไม่รู้ แต่ตอนนี้จะมาดูก่อนนะคะว่าการตกแต่งจะเป็นยังไง นี่นะคะ ร้านนี้แค่ดูจากข้างนอกก็รู้เลยว่าเป็นสไตล์อะไร เรียกว่าเป็นแบบสไตล์มินิมอลนะคะ คือร้านแรกเนี่ยจะแบบตกแต่งสไตล์หรูหรา ส่วนร้านสองเนี่ยจะตกแต่งแบบสไตล์มินิมอลน่ารักน่ารักนะคะ เห็นไหม ก็แบบมีดอกไม้รักธรรมชาติแบบดอกทานตะวัน ดอกเดซี่ ม่วงๆนี่อะไรอะ ม่วงๆนี่น่าจะเรียกว่าดอกอัญชันเนาะ ถ้าเราเจออะไรอย่างนี้ ถัดมานะคะ ก็จะมีเป็นน้ำพุนะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในร้านกันเลย ในร้านเนี่ยจะมีผ้าเช็ดเท้านะคะ เอ้ย พรมเช็ดเท้าดิ เป็นน่าจะเป็นชื่อร้านแหละ ใช่ไหม น่าจะใช่ อ่ะ เปิดมาก็เป็นแคชเชียร์นะคะทุกคน แล้วคือการทำแคชเชียร์ของเขานี่คือเหมือนจริงมาก แบบเหมือนจริงไม่ไหว อันนี้กระเป๋าถือไม่ได้เนาะ ใช่ปะ หรือกระเป๋าถือได้หรือเปล่า ทุกคนเห็นไหม คือแคชเชียร์เขาเหมือนมาก หรือมันมี มันมีอยู่ในเกมแล้วหรอ หรือว่า หรือว่ามัน หรือว่าเขาสร้างเองหรือเปล่า ฮะ ยังไง ส่วนนี้ก็คือกระเป๋าแบบกระเป๋าเดินทางนะคะ ทุกคนแบบไปต่างจังหวัดไปต่างอำเภอไปต่างประเทศอะไรอย่างนี้ เป็นกระเป๋าแบบว่า ไปต่างจังหวัด เอ้ย ไป อะไรนะ เป็นกระเป๋าเดินทางนะคะ ก็คือเปิดได้แล้วก็ถือได้นะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นชั้นวางกระเป๋านะ คือในร้านเนี่ยเนี่ยมันจะมีเป็นแบบถ้าให้เราเดานะ ดูจากทรงกระเป๋าเนี่ยจะมีทั้งกระเป๋าแบรนด์เนม กระเป๋าสไตล์น่ารัก กระเป๋ามือหนึ่งมือสองอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แบบมีแบบมือหนึ่งมือสองสไตล์น่ารัก สไตล์แบรนด์เนมแพงอะไรอย่างนี้ เห็นไหมก็เป็นแบบสวยมาก มีกระเป๋านักเรียนด้วยนะตรงข้างล่างอะ เออสวยมาก คือร้านแรกเนี่ยจะขายแต่กระเป๋าแบรนด์เนมใช่ไหมแบบยี่ห้อชาแนลแต่อันนี้ก็จะมีแบบว่าแบบหลากหลายยี่ห้อ หลากหลายสไตล์นะคะทุกคน เออ ก็มีแบบเป็นชั้นๆแบบนี้นะคะ อ่ะตรงนี้ก็คือกระเป๋าเดินทางเหมือนกันนะ แต่แค่แบบเปลี่ยนจากสีขาวอย่างเดียวมีแบบเป็นสีน้ำเงินฟ้าขาวดำชมพูเข้มชมพูอ่อนเทาแดงขาวอะไรอย่างนี้นะคะ โอ้โห ตรงนี้ก็ยิ่งแบบไล่สีกันมาเลย สีอะไรขาวชมพู ฟ้าเหลืองเขียว เขียวมิ้นท์ดำเทานะคะ อ่ะประมาณนี้เลย คือแบบข้างบนก็จะเป็นหลอดไฟอะไรอย่างนี้นะคะ คือน่ารักมาก สร้างเหมือนสุดๆเลยนะคะทุกคน อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปรีวิว ไอ ดี กระเป๋านะคะ แบบมาแจก ไอ ดี กระเป๋านะคะทุกคน ในคลิปหน้าอยากจะให้รีวิวอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะทุกคน ถ้าทำได้ก็จะทำให้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์และกดติดตามให้แป้งด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ